เอาละครับผมนะ ซึ่งวันนี้ ผมมาเล่นแบบเกรดนะครับผม ซึ่งเสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับผม ครับผมก็ดูคลิปให้สนุกนะครับผม ขอบคุณครับเงา เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้นะครับผมเราจะเล่น map เกรส map สุดเบียวที่เพิ่งเปิดใหม่มาได้แค่10 วันถึงหรือเปล่า ไม่รู้ เอาละนะ วันนี้เราก็จะเล่นเลย เอ้าทำไมมันเข้าไม่ได้วะ What's that? โอเค เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยนะเพราะผมต่อมาคีย์บอร์ด ใช่ โอเค ไป แล้วเข้ามาในเกมละ รอมันโหลด เน็ตเรากาก เน็ตกาก เน็ตกาก รอโหลดนะ โอเค มีอะไรอ่ะ มีไฟฉายกับตะเกียง ตะเกียงสว่างกว่า วิ่งกดชิป ส่วนตัว C คือสไลด์ โอเค ซึ่ง ถ้าเราเจอประตูแบบนี้ เราให้เราสไลด์ผี นะครับผม ถ้าเป็นห้องแบบนี้เราให้เราใช้ สวิตช์นะครับผม มาแล้วนะครับผมผีมาแล้ว จะต้องหาที่แอบนะครับผม ผมอาจจะได้ไม่เก่งมากนะ นี่คือห้องพักนะครับผม มันคือห้องพัก แบบ ไม่ใช่ เป็นห้องพัก ให้เรา หายคอนะครับผม ถ้าเรามายืนตรงนี้ก็คือเป็นการเริ่มนะครับผม ส่วนสวิตช์ให้เราเอาตัวไปแตะมันนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรมันเลย เอาตัวไปแตะก็พอ โอเคมาแล้วนะ โอ้เกือบตาย ซึ่งจะมีเวลานะถ้ามีเวลาก็เราก็จะตายนะทุกคน มันมีอยู่ประมาณ10 entity นะ entity มีอยู่ประมาณ10ตัวนะครับผม สไลด์ไม่ได้เหรอ เออ สไลด์ไม่ได้นะทุกคน ผีมาละผีมาละผีมาละเพื่อน โอเครอด อย่าผ่านแล้ว โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย เสียงอะไรวะเนี่ย ตัวต่อไปก็คือตัวตานะครับผม ตัวต่อไปก็คือตัวตา ตัวตามันเราจะ เรียกว่าอายในเกมดอได้ไหมมันห้ามมองนะครับผมเมื่อกี้เราก็เพิ่งเจอไป ผีมาละ หาที่แอบก่อน อยู่นี่ เอ๊ เกมนี้บั๊กอาจจะเยอะหน่อยเปิดยังไม่ เปิดหน้าเปิดแค่10 วันนะครับผม เนี่ยมันมีตานะห้ามมองมัน ถ้าเรามองมันเราจะยังไม่ตายนะ มาอีกละ เกมนี้นะครับผมแนะนำให้ฝึกคนเดียวไปก่อนนะ มาเล่นคนเดียวไปก่อนก่อนจะไปเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือจะเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไม่ว่ากัน ฮ่าฮ่า <coughs> โอเคเปิดได้ ถ้าผีมาแล้วเราก็ต้องรอให้ผีมันไปนะ ต่อไปครับผมมี2ตัว ตัวแรกก็คือตัวสีดำเราจะต้อง ถ้าเราเปิดไปเจอมันหน้าจอเราจะซ่านะครับผมเราก็ต้อง ไปข้างหลังนะครับจนกว่าจอมันจะหายส่วนในตัวสีขาวนะครับผมเราต้องแอบข้างๆกำแพงนะครับผมเนี่ยแอบข้างๆกำแพงอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แอบเราก็ตายนะครับผม ว่าเราก็ไปเลย เนี่ยมาแล้วครับผม โดนลูกตา เนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ทันก็คือตาย ผมพอทันอยู่ โอ้ยทันปะวะ ทันครับผม มาละมาละ เนี่ยแอบข้างกำแพง คือเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน ไม่ทันแน่เลยวะ ทันอยู่ ข้างหน้ามีตัวตานะผม โอเค มาละ เหลือ50 วิไม่รู้ผมจะทันเปล่า ไม่ทันก็คือตาย มาแล้ว โอเค ออกทางนี้เราจะไอ้นี่มากกว่านะมันจะมีทางแล้วนะครับผม ประตูหน้าขอให้เจอสวย โอ้ย ตัวต่อไปนะครับผมก็คือตัวตาสีแดงนะครับผม ตัวตาสีแดงเราต้องมองมันอย่างเดียวนะครับผม จนกว่าเราจะผ่านประตูได้นะ คุณเราก็ไปเลย โอ้โหนี่มาบ่อยเกิน ผมเจอมันมาบ่อยอะ โอ้ยทันปะวะ โอ้ยโอ้ไม่ทันแล้วทุกคน เอาอย่างนี้ ตายครับผม รู้สึกดี โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะครับผม ซึ่งผมได้กุญแจมาด้วยว่ะ ผมได้กุญแจด้วย กุญแจเราสามารถไปสุ่มพวกท่าเต้นพวกไม่ใช่พวกท่าเต้นเนี่ย พวกท่าวิ่งพวกท่าเดินอะไรอย่างงี้ได้ มันจริงไม่ได้หรอแตะเอาแล้วกัน ได้แล้ว แล้วก็กดไปที่เมนูนะ แล้วก็เลือกดู กดที่ปรับแต่งนะครับผม กดอันแรก ทีนี้ก็จะมีหลายอันนะครับผม การความจุ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะครับผม เราได้ ท่าวิ่งนะครับผมได้ท่าวิ่งกันใหม่ ใช่ผมได้ท่าวิ่งกันใหม่ โอเคมีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้แหละ ครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบาย